And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
Here we go <laughs> นี่คือรอ Here we go อย่างเดียวเลยใช่ไหมสำหรับ Darwin Nunez move to Liverpool นะครับผมก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับเด็กๆหงด้วยนะครับผมกำลังจะได้กองหน้าสุดฮอตตัวใหม่นะฮะคนที่เชียร์แมนยูก็คงต้อง อกหักไปนะสำหรับนักเตะคนนี้นะเหมือนผม <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชีวิตจริงก็ส่วนของชีวิตจริงนะแต่ในเกมนะครับผมเดี๋ยวขอดูนิดนึงนูเยสในเกม FIFA Online สี่เนี่ยจะมีอยู่สามปีนะสามเวอร์ชันสามคลาสนะครับผมปี Live นะฮะปี Live โอ้โห ดูคนต้องการดิแล้วก็เอ่อปี ยี่สิบเอ็ด เอ็น จี นะฮะนี่แหมจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีคนหาซื้ออยู่นะเออแต่ตอนนี้มีแต่คนขายนะครับเหมือนประมาณว่าราคามันพุ่งอะราคามันพุ่งนะครับผมคนก็เลยแบบว่านี่ดูราคาเด้พอมีข่าวกับแมนยูก็อยู่ประมาณช่วงเนี้ย นิ่งๆนิ่งๆนะเพราะว่าแมนยูมีข่าวเกือบทุกคน <laughs> พอมีข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วรู้สึกว่าจะแปดสิบล้านยูโรใช่ป่ะพุ่งปีดเลยฮะ รับข้อเสนอแล้วด้วย โอ้โหรอ Here we go อย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับกองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วปี ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล นะครับผมก็มีคนรับบวกแปดด้วยนะมีคนขายโอ้โหเนื้อหอมสุดๆตอนนี้นะครับแต่ว่าผมมีอยู่แล้วครับถ้าเกิดใครจำได้นะผมเคยทำคลิป เอ่อ Darwin Nunez มาเล่นกับ full แมนยูอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูไหนนี่ฮะผมมีอยู่แล้วครับผม นี่ซื้อไว้สักพักนึงแหละซื้อไว้ตั้งแต่ตอนมีข่าวกับแมนยูอ่ะ <laughs> ยังเก็บไว้อยู่นะแล้วก็ไปเล่นกับ full แมนยู เอ่อทีมนี้ครับทีมนี้ก็โอเคอยู่แหละได้เรื่องอยู่แหละ แต่ตอนนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลตอนแรกว่าจะทำ squad ใหม่นะทำ line-up ลิเวอร์พูลใหม่จะโละ full มาดริดก็เสียดายครับเล่นแล้วถูกใจนะครับจะโละ full บวกแปดมิลานก็เสียดายฮะ จะโละแมนยูนี่ก็ไม่ใช่เลยฮะ ก็ไม่เป็นไรครับคือชีวิตจริงก็เรื่องของชีวิตจริงครับแต่ว่าชีวิตในเกมวันนี้ฮะถือว่าผ่อนคลายคลายเครียดนะครับผมจะเอา Darwin Nunez นะครับผมไปเล่นหน้าเป้านะครับกับ full แมนยู <laughs> สวนทางเออแต่ว่าใช้ชุดโมเดลของลิเวอร์พูลอยู่นี่ว่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขายฮาขายฮาไปครับผม Darwin Nunez นะครับกับสีเสื้อลิเวอร์พูลฮะกับเพื่อนร่วมทีมแมนยูงงไหมไปดูกัน มาเราจะพยายามปั้นนูเยสสุดๆนะ อย่างน้อยๆควรจะต้อง ยิงได้บ้างแหละแมตช์นี้ ไปค่อยๆปั้นไปครับ บรูโน่ม้วนค่อยๆเน้นคลองบอล ไปนูเยส งัดคืนเบคแคมให้ไม่ทะลุ ยังไงต้องเอานูเยสยิงให้ได้แมตช์นี้ ปั้นไว้ก่อนปั้นไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ใส่เสื้อรอไว้ก่อน <laughs> ถึงแม้ว่า หันซ้ายหันขวาเพื่อนร่วมทีมเอ๊ะหน้าตาแปลกๆเหมือนไม่ใช่เพื่อนลิเวอร์พูลเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ใส่เสื้อให้ถูกไว้ก่อน ถึงแม้ว่า เออเราอาจจะไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่ได้ว่าเออต้องต้องไม่ชอบหรือว่าต้องไม่เล่นลิเวอร์พูลเลยนะครับผมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ทีมไหนเก่งทีมไหนนักเตะน่าสนใจก็เล่นทีมนั้นแหละครับเชียร์ในชีวิตจริงก็อีกเรื่องนึงฮะในเกมก็อีกเรื่องนึงครับ ผมเล่นได้หมดแหละชนะหรือไม่ชนะอีกเรื่องนึงเก่งไม่เก่งอีกเรื่องนึง <laughs> ขยับขยับม้วนกลับมา จ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้เราต้องปั้นม้วนม้วนละครึ่งตบมา ย้อนคีนเอาละครับได้ซัดลูกนี้ก็ทักทาย ติดปลายมือ เราจะต้องเอานูเยสยิงให้ได้ เปิดเข้าไป โรนัลโดขึ้นเข้าทางยิงอีกทีหนึ่งเอาติดบล็อกเอาสกอร์เอาก่อนหนึ่งลูกไอหัวแดง แหมวันนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูล มามามาไอหัวแดงเปิดซิงก่อนหนึ่งลูก เฮ้ย ตบหัววะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ตบหัว วะ
And the goal scorer for Liverpool in the fourteenth minute,
มาครับ เอาใหม่เอาใหม่ปั้นใหม่ปั้นใหม่เหมือนโรนัลโดไม่ฟิตนะแมตช์นี้
number thirteen, Paul Scholes.
วิ่งบี้วิ่งบี้ด้วยเออกองหน้ามาวิ่งบี้ด้วยสโคดักไม่ได้ ระวังระวัง ระวังช่องนี้เอ้ยวันบิสก้าไปไหนระวังเนมาเนมาโยกเอ้ยเนมาเนมาปั้นโอ้โห สวยสวยสวยยอมยอม โอ้โหคึง คึงหลบวันวิซาก้าแล้วปั่น ดูทีนึงนี่โอเคไม่ต้องข้าม replay ไงผมชอบ โอ้ยโดนตีเสมอเลยเพิ่งยิงขึ้นนำแป๊บเดียวเอง ไป yes ออกซ้ายไปก่อน วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า รอจบรอจบ เชื่อมด้วยเชื่อมด้วยโอเคชิงสั้นๆสวยมากไปรอข้างในนูเยสอยู่ไหนให้ บอลพันแข้งพันขา โอ้โหไม่ได้จบเอาติดหัวติดหัว เอาบอลขึ้นมาก่อนเอาบอลขึ้นมาก่อนโรนโดโรนโดเอาบอลขึ้นมาอุ้ยไม่ได้ว่ะ ระวังเนมาฝั่งนี้ด้วย ระวังด้วยงัดมาตรงนี้เออดักได้สวยบอลเป็นของเรา ค่อยๆเคาะไปค่อยๆเคาะไปเบคแฮมม้วนกลับมา บูโน่ให้นูเยสถ่ายมาครึ่ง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 รอจังหวะสวยมากไปรอข้างในไปรอข้างใน วนกลับมา วนกลับมาให้เบคแฮมเปิดเบคแฮมเปิดมั่นกว่าโอ้ยโดนรวบขวาเอาคืนมันนี่แล้วเปิดเข้าไปด้านไหนโถมมาทั้งตัว ออกบอลไวครับไปทางขวาด้วย เอาบอลขึ้นมาก่อนเอาบอลขึ้นมาก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดให้มิดฟิลด์ไล่ อ่าเล่นเหมือนโอ้โหสวยมากสโคเล่นเหมือนสั่งการอยู่ข้างสนามเลยนะ เอาคีน ค่อยๆเคาะไปค่อยๆเคาะไป บูโน่แฉงช่องนี้คืนสวยมากแล้วรอจังหวะเบคแฮมไปแล้วเบคแฮมไปแล้วโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ให้ที่เบคแฮมม้วนกลับมาโอ้ยไม่มีมุมแล้วกลับมาก่อนสโค คีนเคาะใหม่เคาะใหม่เคาะใหม่วนไววนใหม่วนใหม่จัดเฮ้ยโรนโดอ่ะโรนโดได้อยู่ม้วนกลับหาโด เห็นโดขยับ ไม่ได้ว่ะให้ เอาบอลขึ้นมาเอาบอลขึ้นมาเจาะไม่ได้เจาะไม่ได้ ระวังด้วยระวังด้วย เออสโคไปล้อดักไปล้อดักไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเค เอาบอลอ้าเตะไปไหน <laughs> โอ้ย เตะออกเฉย ปลอดภัยไว้ก่อนใช่ปะ เหลือสิบนาทีครับครึ่งแรก ขออีกสักลูกได้เปล่าขออีกสักลูกได้เปล่าระวังระวังปั่นไกลเอ้ยเข้าไปแล้ววารานโอเค โรนโด พลาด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 พวดไปหน่อยลั่นลั่น แย่งบอลมาได้แล้วลั่นเฉย ห้านาทีสุดท้ายขออีกลูกหนึ่งได้เปล่าไปขยับสวยมากรอม้วนม้วนม้วนหมุนหมุนให้สวย บูโน่มาขวาสโคโอ้โหล้ำหน้ามาสโค อือหือลำบากลำบนเหลือเกิน เราต้องปั้นนูเยสปั้นนูเยส รอชูเสื้อรอ Here we go เลยใช่ไหมตอนนี้ ตอนแรกมีข่าวกับฮาแลนด์ฮาแลนด์ไปแมนซีมีข่าวกับนูเยสนูเยสไปลิเวอร์พูลไปให้หมดแต่ก็มีข่าวกับทุกคนแหละแมนยู <laughs> นูเยสม้วนม้วนม้วนหาตัวเชื่อมโอเคไป บูโน่รอรอรอนูเยสก่อนนูเยสมาแล้วโอเคลูกนี้ต้องได้ละยิง ไม่ได้โรนลโดเปิดเข้าไปใหม่ อะไรวะ โอ้ย เก่งหรือเปล่าเก่งเล่นเก่งหรือเปล่านัดแรก <laughs> เล่นเก่งในสีเสื้อลิเวอร์พูลเปล่าถ้าเก่งก็เปลี่ยนใจได้นะ <laughs> เปลี่ยนใจได้นะ อ่า จบครึ่งแรกไปครับหนึ่งหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ ระวังระวังระวังแทงระวังแทง ซ้ายวันวิทวันวิทวันวิทหลุดอีกวันวิทระวังนี่มา ม้วนกลับมาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟเคลียร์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 อย่าไปเล่นหน้าประตูโอเคสวยเคาะมา ไปดีมากสวยใจเย็น ค่อยไปค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไป นูเยสรอเพื่อนหน่อยคึงรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนเออมาแล้วสวยข้างในแบบนี้ต้องได้แล้วบูโน่ โอเค สวยงามขอบคุณครับ ทำได้สวยทำได้สวยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นูเยสก็ตาม ยิงขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งโอ้ทำมาได้สวยทำมาได้สวยแต่อย่างน้อยก็เป็นตัวที่พักบอลแล้วก็เป็นตัวที่เก็บดึงกองหลังให้แล้วครับ เอาละฮะ แต่ยังยิงไม่ได้ขอประตูอีก <laughs> ขอประตูเพิ่ม อ้าวดักได้ ความมั่นใจมาแล้วความมั่นใจมาแล้วเล่นความมั่นใจค่อยๆเคาะไปค่อยๆเคาะไปไปสวยเบิ้ลสวยอย่าเสียบอลง่ายอย่าเสียบอลง่ายดึงมาโอเค จ่ายเมื่อพร้อมจ่ายเมื่อพร้อมมีลูกเมื่อพร้อมเออไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> สโคหมุน บูโน่คึงเอ้ยอย่าคึงไปจ้าเอ๋เขาถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนไปพื้นที่ปลอดภัยก่อนเคาะไปพื้นที่ปลอดภัยก่อนโอเคโดนบีบโดนบีบโดนบีบใจเย็นใจเย็น เคาะไปเคาะไปหาตำแหน่งหาตำแหน่ง โอเคค่อยๆเคาะไปเดี๋ยวเดี๋ยวหลวมเองเดี๋ยวหลวมเองเอาแล้วครับช่องนี้สวยมากเบคแคมซ้าย ไม่ได้ไม่ได้ ทำได้ดีแล้วทำได้ดีแล้วตัวจบจังหวะจบยัง ต้องการสกอร์เพิ่มวานวิทพักอกแล้วเปิดเลยแล้วกันข้างในไม่มีใครโรนลโดไม่ฟิตโรนลโดไม่ขึ้นมาเลย ดักไม่ได้ เสียบเลยลอยคีนเอาคืนให้เพื่อน <laughs> ไปรอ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 ระวังแทงระวังแทงเออดักได้สวยเขารอจังหวะแทงอยู่ บูโน่เบคแฮมจะให้เบคแฮมมาเนี่ย เสียบอลเสียบอลโดยใช่เหตุ ระวังระวังระวังหนุนขึ้นมาแล้วเอาบอลให้ได้เอาบอลให้ได้กลับตำแหน่งวารานกลับตำแหน่งระวังเปิดมงระวังเปิดเปิดแล้วครับเคลียร์ไปลูกชอเฮ้ยอย่าเข้าทางเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหลือยี่สิบนาที ออกไป นูเยสไหนยังยิงไม่ได้เลยเพื่อน เฮ้ยบอลเป็นของเขาอีกแล้วครับเฮ้ยโดนม้วนโดนม้วนเป็นจังหวะได้เปรียบยิงโอ้โหเข้าด้วย อุ้ยเมสซี่ มัน rising shot หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดี ดูดิ โอ้บอลเหินพุ่ง สวยมากผมชอบมากจังหวะแบบนี้ แต่เสียดายไม่ใช่เรายิง <laughs> ดูดิโรนลโดไม่ฟิตบูโน่ไม่ฟิตวารานไม่ฟิตหัวแดงหมดเลย เออไม่ได้ใส่ตัวสำรองมาซะด้วยสิ เออจะเอาปาร์คแทนโดดีไหม ไม่เอาไม่เอาดีกว่า เอาวีดิสแล้วกัน วีดิสแทนวารานไว้ก่อนนะ เอ้ยไป เวลาที่เหลือ เสมอ สองสอง ครับ
Substitution in progress.
สนุกดีแมตช์นี้
Going on is number twenty-eight,
มาถึงก็สนุกเลย
Nemanja Vidic.
ไม่เอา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 เสมอเราต้องชนะ ไป ค่อยๆค่อยๆกำลังดีกำลังดีอยู่ที่จังหวะจบแล้วครับ ม้วนกลับมาสวยข้างในโล่งข้างในโล่ง สวย ลอยคินให้ช่องนี้โรนลโดต้องได้ดิโอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว เอาคืนมาไม่ได้โรนลโดเอ้ยจังหวะหลุดเดี่ยวจังหวะแบบโจงๆแจ้งๆแบบนี้น่าจะได้นะ อืม เอาใหม่เอาใหม่พลาดแล้วพลาดไปพลาดแล้วพลาดไปเอาคืนมาเอาบอลคืนมาเอาบอลคืนมา <laughs> ปั๊มไม่ได้ว่ะ เหลือสิบนาทีเหลือสิบนาที เบคแฮมปั๊มเอามาสวยนูเยสให้ บูโน่บูโน่ โดนแซะจากด้านหลัง อือหือ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแพ้ <laughs> ประคองไว้ประคองไว้ ประคองไว้รอพลาดรอพลาดระวังโดนแทงระวังโดนแทงนั่นไงแล้วเฟอร์ดินานด์ลิโอกระแทกให้กระเด็นไปเลยโอ้ยเสียฟาวเหรอแรงไปหน่อยเหรออู้ผลักกันด้วย ตายแล้วฟรีคิกระยะนี้ โอ้โหเมสซี่ด้วย เอ้ยติดกำแพงเกือบ <laughs> เสียวเลยฟรีคิกระยะใกล้ด้วย เตะมุมครับยังไว้วางใจไม่ได้ ระวังเปิดเปิดเข้าไปด้านในชกออกมาโอเคเข้าทาง ม้วนโอ้ยนูเยสเก็บบอลไม่อยู่เอ้ยระวังระวังลูกชอโอ้ยเก็บบอลไม่อยู่เอ้ยช้าว่ะช้านวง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 ช้าใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปค่อยไปโอเคเคาะไปพื้นที่อับเหลือห้านาทีเหลือห้านาทีแบ็กมาโอเคสวย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดปิด พื้นที่ปิดต้องตบเข้าในก่อนโอเคนูเยสสโคนูเยสขยับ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 เออ โยกสวยมากเลยลูกนี้ต้องได้แล้วปั่นเน้นๆไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยเอาหนุนไปหนุนไปไม่ได้ว่ะโอ้ยจังหวะน่าจะได้สองสามลูกไม่ได้ โอ้โหยังไม่ดีพอ อืมเอาใหม่เวลายังไม่หมดเวลายังไม่หมดบุกต่อไปบุกต่อไปเอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมบังไว้บังไว้บังไว้เอาขึ้นมาสวย ยังมีโอกาสยังมีโอกาสเวลายังไม่หมดไปวันทูไปต้องเปิดแล้วแบบนี้ต้องเปิดแล้วไปลุ้นข้างในแล้วบูโน่โอ้โห ไม่ได้ โอ้ย อะไรวะ น่าจะได้ไม่ได้โขกลูกนี้นะโอ้โหไม่ได้อีกวิดิส อะไรวันนี้จบเลย โอ้ย <laughs> โอกาสจู่ๆแจ้งหลายลูกก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเล่นสนุกสนุกนะดูเยสในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะฮะแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวรอ Here We Go นะครับผมชูเสื้อเมื่อไหร่นะครับผมก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับมันแน่ฤดูกาลหน้านะ ฮาแลนด์นูเยสนะครับเดี๋ยวรอแมนยูว่าจะได้ใครโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
This time I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.